โอ้ ตี 4:23 นาทีไม่เคยตื่นเช้าอะไรขนาดนี้มาก่อน เหมือนจะนอนน้อยด้วย เบลอๆเหมือนร่างกายไม่ค่อยจะพร้อมเท่าไหร่ แต่ก็ต้องพร้อมนะครับ วันนี้เส้นทางไกลพอสมควร เป็นเส้นทางเก่าที่เคยปั่นกันอยู่บ่อยๆแล้วแหละ แต่คราวนี้เขาเปิดเป็นเส้นทางใหม่ ทำถนนใหม่อย่างสวยเลย แล้วแบบร่มรื่นมาก เส้นทางเนี่ยเรียบ smooth ปั่นกันแบบโอ้โห เนียนนุ่มมาก เปิดเส้นทางใหม่ มูลบนตลิ่งชัน เดี๋ยวไปดูพร้อมกันนะว่าสวยขนาดไหน เราจะไปบ้านหัวหน้าก่อนแล้วก็จะออกไปพร้อมกันนะครับ โอเคไป แต่เดี๋ยวก่อนนะ กาแฟสักแก้วคงจะดี ชูแวบแต่งตัวเรียบร้อยแล้ว โอ้โห ไม่บอกก็รู้ว่าฟิตแค่ไหนนะครับ วันนี้จะฟิตไปไหนเนี่ย โดยเฉพาะตรงพุง ตอนนี้พร้อมแล้ว เช้ายังไม่ได้กินอะไรเลยเราปั่นก็ใส่เหมือนนินจาเลย โอเคครับ จักรยานพร้อมแล้ว ไปกัน ตอนนี้รถพร้อมคนพร้อมเสียงตีระฆังที่วัดก็ดัง สุดยอดมากยังเช้าอยู่นะตอนนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นวัดนะครับ ก็จะดูวังเวงนิดนึงถ้าออกมามืดกว่านี้ก็นะ หัวหน้าเปิดบ้านมาพอดีครับผม
ท่านอ่ะ
พร้อมไหมครับหัวหน้าวันนี้
โอ้โหพร้อมลุยครับ
ค่อนข้างพร้อมเลยดูทรงแล้วเนี่ยโอ้โห
ครับ วันนี้พยัคฆ์ไพรนะครับทริปใหญ่ครับวันนี้ผู้ว่าพาปั่นนะครับวันนี้ผู้ว่าวิเชียรจันทรโณทัยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมานะครับจะพานักปั่นนะครับของอำเภอครบุรีและใกล้เคียงนะครับเปิดเส้นทางสายใหม่มูลบนตลิ่งชันนะครับด้วยงบประมาณ 17 ล้านบาทนะครับทางสวยงามนะครับขอเชิญชวนนะครับนักปั่นนะครับกำลังกายกันนะครับเพื่อสุขภาพของพวกเราแล้วก็ชม วิวทิวทัศน์สวยงามบรรยากาศครบุรีสวยงามสไตล์ปั่นหาเขาครับ
โอเคครับนี่ผมก็เพิ่งเคยไปครั้งแรกเลยวันนี้ไปดูพร้อมกันเลยเนอะ
โอ้ได้เลยครับเดี๋ยวจะติดใจนะครับต้องกลับมาใหม่อีกแน่นอน
โอเค
แล้วตอนนั้นไปวัดอ่ะ ผมหามาไม่มีช่างภาพถ่ายรูปอยู่ไหนวะ ไปรวมพลที่ตลาดแจ๊ะนะครับ
รวมพลที่นั่นโอเค ออกเดินทางเลยครับผม
โอเคครับได้พร้อมหัวหน้า มาดาบ
พูดซาวแท็กได้เลยครับ บรรยากาศรอบด้านนะครับ ไม่พูดไม่จา <laughs> นี่ครับสาวๆสุดแกร่งของเรา
โอ้โห ของเล่นใหม่อีกแล้วครับ
รวมพลจุดที่2แล้วนะครับตอนนี้มาเจอพี่จุดแล้ว โอ้อย่างไกล
ครับคอนบุรีพร้อมจะเดินทางแล้วครับคอนบุรี
เอาทุกคนทักทายหน่อยครับ กำลังจะเดินทางกันแล้วครับ ตอนนี้พร้อมกันแล้วนะครับผม ขอดูหน้านักปั่นสาวบ้าง พี่ต้องตอบหรือเปล่า น่ารัก เราจะไปทางเขื่อนมูลบนนะครับ เจอทางเข้าแล้วมีป้ายแบบนี้ เราก็ต้องคัดกรอง โปรโมทหน่อยครับร้านนี้ รางวัลที่1แน่นอน
รางวัลที่หนึ่งอยู่สันเขื่อนมูลบนนะครับ
หาดจอมทองนะครับ เป็นจุดพักจุดที่หนึ่ง
ตอนนี้เรากำลังไปจุดเริ่มต้น